ดื่มสักหน่อย
คุณทำให้อลิสหายไปใช่ไหม
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้ววันนี้ที่คุณมองไปที่อลิส ก่อนที่อลิสจะหายไปแบบเนี้ย มันคืออะไร ภารกิจก็ทำหมดแล้วทุกอย่างอ่ะ ทำไมอลิสไม่ฟื้นขึ้นมา
รู้ได้ไง ว่าภารกิจเสร็จแล้ว
คืออะไร
วันนั้นมีใครตายไหม หน้าที่ของเจ้า กับอลิส คือปลดปล่อยดวงวิญญาณ แต่วันนั้น เจ้ากับอลิส เปลี่ยนชะตากรรม
หมายความว่าอะไร
หมายความว่า ภารกิจ ล้มเหลว
ขอโทษ โทษนะอลิส
ช่อง 7HD TV เพื่อคุณ